สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการชั่งน้ำหนักกระเป๋ากันแล้วนะครับ เมื่อพร้อมก็เดินขึ้นภูกระดึงนะครับ วันนี้ทริปเรานะครับทริปภูกระดึง 3 วัน 2 คืน
ไม่จริงพี่ไม่จริงตอนนี้เป็นโบนี่
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะเริ่มเดินขึ้นภูกระดึงแล้วนะครับนี่คือสมาชิกในทีมเรานะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องกิฟต์นะคะ
นี่น้องกิฟต์ครับ
ขวัญค่ะ
ฝัน
ขวัญ
<laughs> โอเคครับ อ่ะ นะครับ นี่สมาชิกในทีมเราก็กำลังถ่ายรูปกันนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
หนึ่งค่ะ
โบค่ะ
อัพครับ
แล้วมากับเจนแล้วก็มากับโบค่ะ
นี่ ตอนนี้เราได้เห็นวิวของจุดชมวิวที่ภูกระดึงนะฮะ เราเพิ่งเดินขึ้นมาประมาณ 200 เมตรนะครับ ก็เห็นทะเลหมอกแล้วนะฮะ ดูครับทะเลหมอกกับพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ดูครับนี่ครับ หน้าตายังสดใสกันอยู่นะครับ นี่ยิ้มแย้มแจ่มใส
ใสไม่ต้องทาบัตร
ครับเริ่มเดินกันมาแล้วนะครับ ไหวไหมไหวไหม
สู้ค่ะ จะบอกไม่ไหว
ตอนนี้เราถึงซัมแฮกแล้วนะครับ นี่ไงเราถึงซัมแฮกแล้วซัมแรกนะครับที่เรามาถึงนี่เราจะมาดูเรามากินอะไรกันที่ซัมแฮกนะครับเพราะว่าแตงโมอร่อยนะครับที่นี่ เราไปดูกันว่าแตงโมจะอร่อยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะมาชิมให้ดูนะครับ ร้านอาหารมากมายเลยนะครับ อยู่ซำแฮกนะครับ ใครอยากกินอะไรไม่ต้องห่วงนะครับ มีตังก็โอ้โห เลือกเลย เต็มที่ไม่มีอั้นนะฮะแตงโมนะครับ10 บาทนะครับถือว่าต้องมากินที่ภูกระดึงนะครับ เพราะว่าที่นี่อร่อยที่สุดนะฮะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ Everyday Travel พามาซิ่งที่ภูกระดึง ตอนนี้เราอยู่ที่ซัมแฮกนะคะ บริเวณซัมแฮกมีร้านขายของเยอะแยะมากมายซัมแฮกแตงโมราคา 10 บาท เดี๋ยวเราจะมาดูว่าซัมต่อไปแตงโมจะราคาเท่าไหร่เจอกันค่ะ
ตอนนี้เราออกจากซัมแฮกกันนะครับกำลังไปซัมต่อไปนะครับ ทางเดิน ก็เรื่อยๆครับตอนนี้
แดนนี่คือซัมบอนค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปถึงซัมกกกอกนะคะ อีก 400 เมตร อันนี้คือซัมที่2ต่อจากซัมแหก นะ คะแนนนี่คือ หมู่บ้านเอาไม่ใช่ ซัมกกอกนะคะ เราถึงซัมกกอกแล้วผ่านไปประมาณ 2 กิโล ซัมต่อไปของเราก็คือ ซัมกอซาง อีก 200 เมตรค่ะ เดี๋ยวจะมีของกินแล้วไป สู้ๆเร็วตามมา
สวัสดีครับ Everyday Travel ตอนนี้เราถึงซำกอซางแล้วครับ นี่เราเดินมาได้สักกี่กิโลแล้วเนี่ย
2 โลครับ
2 โล2 โลหน่อยๆเมื่อกี้หลัก2 โลอยู่ข้างล่าง เดินขึ้นมาชัน มีราบ แล้วจากนั้นก็ชันใหม่ ชันใช้ได้ไม่ได้แย่มาก ก็เดินเดินโอเค ดีกับการออกกำลังกาย เรามาถึงแคมป์ที่2แล้วครับ เดี๋ยวไปเดินหาอะไรกินกันดีกว่า
สั่งก่อสร้าง เหนื่อยอ่ะ
ไอศกรีมไหมครับไอศกรีมกะทิครับ
อันนี้ ว้าว นี่ครับมีไอติมนะฮะ
ครีมกะทิเย็นๆครับ
ถ้วยเท่าไหร่ครับ
25 บาทครับผมป้าไม่
25 บาท เอาถ้วยหนึ่ง ครับ มานี่
พรีเซนเตอร์ค่ะ
พรีเซนเตอร์ไอติมนะครับ
เติมหวานทุกซำค่ะไม่ต้องห่วง น้ำตาลในเลือดไม่ต่ำแน่นอน
ได้เบาหวานกลับไปแทน
ใช่ ว่าคุ้ม
สวัสดีครับ เห็นไหมครับ เห็นลิงไหมฮะ ลิงบนภูกระดึงนะฮะกำลังกิน ใบไม้อยู่ครับ โอ้มีตัวเล็กด้วยนะครับ ตัวเล็กกัน
อันนี้ซามกก หว้าใช่ไหม มีของขายอีกแล้วไปกินแตงโมกันเร็ว นี่ก็จะเป็นซัมที่3ที่มีของขายใช่ไหม ซัมที่3ที่มีของขายแล้วไปค่ะ อีกนิดเดียว เราก็จะถึงซัมกกไผ่ อีก 460 เมตร เรามาถึงซัมกกไผ่แล้วค่ะ นี่คือซัมกกไผ่นะคะ มีต้นไผ่ สูง แล้วซัมต่อไปคือซัมกกโดง ไป Let's go อังค่ะ
เราอยู่ซำกกโดนแล้วนะครับ อีกนิดนึงก็จะเป็นซำแค่นะครับ แล้วก็หลังแปนะครับ ก็เวลาก็ตอนนี้เวลาประมาณ 9:30 นะครับ ทำเวลาได้โอเคครับ ไม่รีบไม่รีบไปเรื่อยๆครับ
Up to the Mountain กับ Everyday Travel มาถึงยอดภูกระดึงแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึงครับ ความสูงจากน้ำทะเล 1,288 เมตร โอ้เดินมาเราเริ่มตอน 6:40 ตอนนี้ 10โมง
6:20
6:20 อ่ะครับถ้างั้นตอนนี้
ครับ
10:40 ถ้างั้นเราก็ 4 ชั่วโมงนิดๆนะครับ รวมเวลาพัก โอ้โห สุดท้ายนี่เล่นเอาเหนื่อยเลย <laughs> โอ้แต่ถึงแล้วครับภูกระดึงที่จริงยังไม่เสร็จครับ ยังเหลือเดินไปที่พักอีกแต่ราบละ ง่ายแล้วครับจากนี้
โอเค
สุดยอดครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่หลังแปนะครับกำลังเดินไปที่แคมป์นะฮะ ว้าว ระยะนี้ก็ประมาณ 3 กิโลนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็มีแต่ป่าสนนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็เดินมาถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ บน ยอดภูกระดึงนะฮะ ตอนนี้อยู่ ริมหน้าผานะครับ
ผานก
ผานกแอ่นนะครับ รอชมพระอาทิตย์ขึ้น ว้าวครับ ตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มจะขึ้นแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับที่ผานกแอ่นนะครับ ภูกระดึงนะครับ
โอ้ไอ2โล3โลอยู่ พอลัง
สวยมากครับ สวยมาก คนเยอะนิดนึงนะครับ รอชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ตอนนี้ เวลาประมาณ 6 โมงนิดๆนะครับ ตอนนี้บรรยากาศชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ พาชมบรรยากาศนะครับ คนที่มาเที่ยวผานกแอ่นนะครับ เช้านี้นะครับ จะเยอะขนาดไหนนะครับ ผมพาเดินดูนะครับ
มีมันหลายกรณี
ดีงาม
ที่ นี่คือผานกแอ่นนะคะณภูกระดึง อันนี้คือบรรยากาศตอน 6:11 น.เรามารอดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่วันนี้พระอาทิตย์ขี้อายไม่ยอมขึ้นให้เราได้เชยชม และนี่ ผู้คน ที่หลั่งไหลมาชมพระอาทิตย์ของวันนี้นะคะ เยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศดีอากาศเยี่ยม คุ้มค่ากับการตื่นมาตอน ตีสี่ครึ่ง ชมพระอาทิตย์กัน และณผานกแอ่นนะคะ เราก็จะมี กาแฟ โอวัลติน น้ำดื่ม ขนม ไว้บริการนักท่องเที่ยวนะคะ สามารถมาอุดหนุนได้ กาแฟแก้วละ 25 บาท ขนมชิ้นละ 10 บาท นั่งกินกาแฟไปชมวิวไป เยี่ยมค่ะ
ตอนนี้ก็พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เต็มๆนะครับ
จึ้งและนี่คือพระอาทิตย์ณผานกแอ่นนะคะ ไม่ขี้อายต่อไปแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว สวยมาก ดวงใหญ่มาก ดู และนี่เราก็มาถึงลานพระแก้วนะคะ ลานพระแก้วก็จะอยู่ระหว่างทางที่จะไปผานกแอ่น ทีนี้เดี๋ยวเราไปไหว้พระแก้วเสร็จ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว Let's go.
เอามีผู้โชคดีครับ โดนทากดูดเลือดเป็นผู้บริจาคเลือดนะครับ
อ่า
เอาทากนะครับ
หาตัวตั้งนาน
อ้วนเลยอ่ะ
อิ่มเลยฮะอิ่ม
เดี๋ยว
อันนี้มันหลุดเองเหรอคะ
เลย
มันหลุดตอนผมถอด
ตอนนี้เราอยู่น้ำตกวังเจ้านะครับดูอ้าวผิด
วังกวาง
เอาใหม่ เราอยู่น้ำตกวังกวางนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินต่อนะครับ เป็นสถานที่แรกที่เรามานะครับ จาก ลานกลางเต็นท์นะฮะ เป็นไงบ้างวันนี้พร้อม โอเคนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราเจองูนะครับ อยู่ที่ทางแยกของการเดินมาทางน้ำตกนะครับ
น้องจะบอกว่าไม่ใช่ทางนี้
สีสวยมากนะครับ สีส้ม ส้มดำนะฮะ
ตอนนี้ Up to the Mountain กับ Everyday Travel มาถึงน้ำตกถ้ำใหญ่นะครับ ตอนช่วงนี้น้ำไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ยังสวยอยู่ แต่ที่ พิสดารที่สุดคือเจอแล้วครับ ใบ maple leaf เปลี่ยนสี ใบไม้เปลี่ยนสีครับ มีไม่กี่ที่นะครับในประเทศไทย ที่นี่หนึ่งในนั้นครับ
สวัสดีค่ะ
พูดได้ 083 ไม่ใช่ละ
สวยมากเลยค่ะ ไปผาสวรรค์กันนะคะ
เรากินข้าวเพิ่งเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับ
ทาขาเนี่ยแบบนอน
ที่ผาหล่มสักนะครับ
ขายแล้วแหละ
เราแวะทานข้าวที่ผาไม่ใช่ผาดิเราแวะทานข้าวที่สระอโนดาตนะครับ เราพบกับ กินนารีนะครับ
ค่ะ
นี
ทั้ง 7 ตนนะคะ
่ กินนารีต้นไหนครับ
ตอนนี้
ไหนนายพรานนายพรานอยู่ไหนนายพราน นี่นายพรานอยู่นี่นายพราน
กินนารีทั้ง7
นายพรานกำลังใส่รองเท้าอยู่ <laughs> ไม่ทันกินนารีแล้วกินนารีเสร็จแล้ว
อันนี้นะคะเป็นร้านขนมหวานที่ตั้งอยู่บนผาลมสักนะคะ การบริการก็คือบริการตัวเองนะคะ ตักเองได้เลย นะคะ โอเคค่ะ น่าทานไหมคะ
ว้าว
ค่ะ
ครับนี่คือวิวผาลมสักนะครับ
คนมาพอดี
ตอนนี้เราจะเริ่มทำการเดินลงแล้วนะครับ
ค่ะและนี่เรากำลังจะเดินลงนะคะ วันนี้เราเริ่มเดินลงตั้งแต่ 7:30 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนเดินลงเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ และนี่คือบรรยากาศรอบๆของภูกระดึงนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างดี แล้วก็คนเริ่มลงกันแล้วเยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะมาก ไปค่ะ เราไปดูกัน